ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีการขายเหรียญที่เราขุดกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Kaspa หรือเหรียญ Conflux นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพี่ใจพิสตูดิโอ Channel นะครับ channel นี้เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับ ที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ คลิปนี้นะสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือเก่าทำเป็นอยู่แล้วนะ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ คลิปนี้มือใหม่ only นะครับ ไปแบบช้าๆ ไปแบบเต่าๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ผมพยายามจะทำให้แบบเข้าใจในภาพรวมของวิธีการซื้อขายแล้วก็การโอนไปโอนมานะครับ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ พอดีมีพี่ๆน้องๆนะครับถามผมมาหลายคนแล้วนะครับ ไม่ได้มีโอกาสนะที่จะทำสักทีนะครับ จริงๆมันเป็น basic พื้นฐานแล้วกันเนาะของการเทรดการซื้อขายเนี่ย มันก็ถามว่าทำยากไหมไม่ได้ยากมาก แต่ว่าบางคนนะครับเพิ่งเหมือนเข้ามาในวงการขุดแล้วกันนะครับ ก็เทรดก็ยังไม่เป็นก็มาเริ่มขุดจากการ์ดจอที่เรามีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ exchange ที่ใช้อยู่บ่อยๆในช่วงนี้แล้วกันนะครับ เป็น Gate.io นะครับ ก็คือพอไปขุด Conflux นะครับ ผมก็จะใช้กระเป๋าของ Gate.io ตัว Kaspa ก็จะทำด้วยคลิปของผมเองนะ มันจะเป็น Gate.io นะ วันนี้ก็จะมาซื้อขายกันใน Gate.io แล้วก็เดี๋ยวจะโอนเงินนะครับ กลับคืนเข้ามาในประเทศไทยแล้วกันเนาะ ก็มีทั้ง BitKUB หรือเดี๋ยวจะโอนไปใน Binance อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำ how to ทีละขั้นทีละตอนนะครับ พอเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเริ่มก็มาดูกันได้นะครับ มาเรามาดูกันเรื่องราวของที่ต้องขายกันก่อนนะ เพราะว่าอย่างนี้นะครับ ตัวเหรียญพุ่งนะไปเยอะมากนะครับ เรียกว่าทะลุมิติไปเลยนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูในหน้าจอในตอนนี้นะครับ ก็แท่งมันนะครับ มันนี่ ชูใหญ่เลยนะครับอ่ะแท่ง week เนี่ยก็ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แท่ง day นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีการแทงไส้นะครับหนึ่งรอบนะ อันนี้ผมตีแบบฟิโบนัชชี หนึ่งขึ้นหนึ่งคิดว่าตรงนี้ขึ้นหนึ่งลงสองตอนนี้ทำ wave 3นะครับ เป็น wave 3ขยายเนี่ยก็ เป้าตอนแรกนะวางไว้ 0.026 เนี่ย มันไปถึงแล้วนะ แล้วมันทะลุพุ่งทะลุขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยไปเป้าที่3แล้วว่ะ2 3เป้า360เนี่ย ก็ทะลุไปแล้วนะครับ มีการแทงไส้ไปเมื่อวานนี้ แล้วก็หล่นลงมาปรื๊ดนะครับ เช้านี้นี่เอาอีกนะ ยังมีคนซัดต่อนะครับ เมื่อเช้าปิดแท่งไปเนี่ย 0.027 นะ ตอนนี้นี่ขึ้นมา 31 แล้วนะครับ ก็บางคนก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหมดรอบแล้วหรือเปล่ามันขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ ก็บางคนก็จะวางเป้าไว้โซนไกลๆนะ อันนี้เนี่ยก็เลยต้องมาทำคลิปขายกันก่อนนะ เพราะว่าเฮ้ยมันขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องขายแล้วนะ ทีนี้มาดูกันนะครับ ในหน้าจอตรงนี้นะ เวลาที่เราขุดเรียบร้อยนะ เงินเข้าเรียบร้อย ก็ให้เข้ามาอย่างนี้นะครับ ไปที่ หน้าเว็บของ Gate.io นะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้นะ Wallet นะครับ Fund Management นะครับ แล้วมากดตรง Fund Overview ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยนะ คลิกตรงนี้นะครับ มาลองดูตรงนี้นะครับ ชี้ไปที่ Classic Account นะครับ แล้วก็ Spot Account นะครับให้เราเช็คก่อนนะว่ามีตังเข้ามาจริงเปล่า เข้ามานะครับ อยู่ในนี้นะ เป็น Conflux หรือผมเพิ่งทำคลิปขุด Kaspa ไปได้ Kaspa มา300เหรียญ อยากจะขายสมมุตินะอยากจะขาย Kaspa แล้วกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เช็คก่อนนะ มีเงินหรือเปล่าถ้ามีเงินแล้วนะครับ ก็เข้ามาเทรดได้เลยนะครับ ไปที่ตรงนี้นะ ชี้ข้างบนนะ trade spot นะครับ เหรียญที่เข้ามามันจะเป็น spot นะครับเพื่อน trade spot คลิกไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เรา search หาคู่เหรียญที่เราจะขายนะครับ เช่นเราจะขาย Kaspa เราก็พิมพ์ว่า Kas ไปนะครับ มันจะขึ้น list มาเลยว่า เอ้ย Kaspa มันขายเป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งมันขายได้แค่ตัวเดียวในตอนนี้นะครับ ก็คือ Kas USDT เราก็คลิกไปเลย ไปอย่างโอ้โห เมื่อวานนี้เหรอเนี่ย นี่คือกราฟ 30 นาทีนะครับ Kaspa โอ้ของในนี้นี่ทะลุไป 0.04 นะครับ ตอนนี้ก็กำลังวิ่งต่อนะครับโอ้มีแต่แท่งนี้แท่งเขียวใหญ่นะ ยังไม่อยากจะขายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขายให้ดูสัก100เหรียญพอนะครับ100 Kaspa แล้วนะครับ ทีนี้นะครับให้มามองตรงนี้นะ นี่มันจะเป็นคล้ายๆตลาดหุ้นแล้วนะครับ มีออเดอร์นะ มีฝั่ง เขียวกับฝั่งแดงนะ ฝั่ง long กับฝั่ง short หรือฝั่งซื้อกับฝั่งขายนั่นแหละนะครับ ให้เรามาจิ้มตรงนี้นะ จิ้ม sell นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเฮ้ยเรามีอยู่กี่ Kaspa ครับ ผมมีอยู่ 300.34 นะครับ ก็สามารถเลื่อนได้นะว่าเฮ้ย คุณจะขายกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ สมมุติว่า 50% มันก็คือ 150 นะ หรือจะกรอกก็ได้นะ ผมกรอก100เดียวพอนะครับ กรอกนี้ปุ๊บมันจะคำนวณมาให้ว่าอ๋อถ้าขายด้วยราคาเท่านี้มันจะได้อยู่ที่3ดอลนะครับ ทีนี้มันก็จะมีวิธีเลือกนะครับว่าเอ๊ะเราจะเอาเป็น limit หรือเปล่า limit ก็คือเป็นราคาที่แบบตั้งกำหนดไว้ เช่นแบบว่าเราคิดว่ามันจะกลับไปที่ 0.04 นะครับ ก็คือตั้งตรงนี้ไว้ 0.04 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขายสัก100 Kaspa นะครับ แล้วกด sell ทิ้งไว้นะครับ เนี่ย กด confirm ไปปิ้งมันจะให้ใส่ password ของตัว Fund password ที่เราเคยตั้งไว้นะครับ หรือถ้าเกิดใครนะครับ แบบรีบร้อนนะ อย่างผมแบบเฮ้ยมันขึ้นแล้วไม่เอาละไม่รอละฉันจะขายราคานี้แหละนะ กดไปที่ Market นะครับ ตรงนี้นะครับ Market นะครับ แล้วก็ขายไปนะครับสมมุติว่าเนี่ยมันจะล็อกไว้เลยนะว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ปริมาณอย่างเดียวนะครับ ก็คือขายราคาปัจจุบันตอนนี้นะเนี่ยราคาเท่านี้ขายเลยนะครับ ใส่จำนวนเหรียญลงไปนะครับ แล้วกด sell ปึ้ง sell เสร็จนะครับ มันจะได้ USDT กลับมานะครับอ่ะเราลองกดดูนะปึ้ง เรียบร้อยนะ order fill นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ถ้าไหนยังไม่ match นะ มันจะหล่นลงมาอยู่ด้านล่างนะไอโซ4ดอลที่เราเซตไว้เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เนาะแต่เมื่อกี้เนี่ยผมกด sell ไปอีก100นะครับ ก็คือเงินเนี่ยมันจะ เข้าไปเป็น USDT แล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะได้เงินมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็โยนกลับมานะครับ มาที่อาจจะเป็น BitKub อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คดูนะว่า rate ของการโอนของตัวนี้เนี่ยมันแพงขนาดไหนนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ wallet ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ Fund Overview นะครับ ผมใช้ไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> แล้วไปที่ Spot นะครับ กดไปที่ Spot นะครับ ทีนี้ตัวเมื่อกี้นะ เราขายออกมาเป็น US เนี่ย ก็จะได้เงินเป็น USDT มานะครับ USDT อ่ะพิมพ์ตรงนี้เลยแล้วกันนะ USDT นี่นะครับ เมื่อกี้ ได้เพิ่มมา 3 ดอลกว่านะครับ ทีนี้นะครับก็ มาลองกดตรงนี้ดูนะครับ slow withdraw นะครับ อันนี้นะ ลองกดตรงนี้นะคำว่า slow นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะขาย เราจะโอนอะไรออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเรากำลังจะโอนเงินนะครับ เราขายออกมาขายคลาสนะเป็น USDT เรียบร้อยได้เงิน US มานะครับ US Tether อันนี้ครับ เรียบร้อยเราจะโอนเงินอันนี้กลับคืนเข้ามา หาเงินเข้าสู่ประเทศนะครับ ให้เรานะมาตรวจเช็คตรงนี้นะ ตรงนี้สำคัญแล้วนะ ก็คือจะโอน US มาเราต้องมาเช็คก่อนนะ ให้มันมีเหมือนจับคู่กันให้พอดีเป๊ะ ก็คือ Gate.io มีเหรียญอะไรจะโอนออก ต้องไปดูกระเป๋าของตัวเจ้า BitKub นะครับ ถ้าเราจะใช้ BitKub นะ ว่า BitKub รองรับไอเหรียญตัวนี้ไหม แล้วก็ network ตรงกันหรือเปล่านะครับเนี่ยนะ มาเช็ค network นิดนึง โอ้โห network เขามีเยอะมากเลยนะครับ มีทั้ง Omni ERC 20 TRC 20 Binance Smart Chain Gate Chain EOS โอ้โหโคตรเยอะ แล้วก็เยอะมากนะครับ เพื่อนๆลองกดดูนะครับ แต่ผมคิดว่านะ ตัวของ BitKub นะครับ มัน support BitKub ลองดูซิ กดฝากเหรียญ ฝาก USDT มันจะมีเลือก network ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เนี่ยนะ ตัวนี้นะ ฝาก US เลือก network ในของ BitKub นะครับ support อยู่2 chain นะครับ เป็น Ethereum Chain Ethereum Mainnet นะ ก็คือ ERC 20 นะครับ แล้วก็ Binance Smart Chain BEP 20 นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าอันไหนค่าธรรมเนียมมันถูกนะครับแสดงว่าคนรับเนี่ย support อยู่แค่2 chain นะครับเราก็โอนได้แค่2ท่อ2ท่อนี้แล้วกันนะเรียกว่าเป็นท่อแล้วกันนะเลือกโอนเหมือนส่งของอ่ะ เป็นเจ้าไหนดี เราจะส่ง US มาผ่านทาง Ethereum หรือผ่านทาง Binance เหมือนขนส่งนั่นแหละนะครับถ้าเราเลือกผิดอันนะในนี้เราไปเลือกเป็น Optimism นะครับ แล้วขารับมันไม่มีเอาโอนไปมันกลายเป็นไปอยู่ที่คลังไหนก็ไม่รู้นะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้รับเงินนะครับประมาณนี้นะก็ให้เรามาเลือกนะครับใน Gate.io เนี่ยตรงต้นทางเนี่ยเลือกเป็น chain ที่มัน support นะครับอย่างในตัว BitKUB นะก็มี ERC 20เดี๋ยวลองดูนะ ERC 20เนี่ยค่าธรรมเนียม อยู่ที่ตรงนี้นะ 4.9 ดอลนะครับให้เรามาเช็คตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่งนะว่ารับไหวไหมนะเหมือนเมื่อกี้นะขายไม่ได้3ดอลไม่ค่าโอน 4.9 ดอลบ้าไปแล้วนะคือมันแพงเกินนะอาจจะไม่ได้แพงสำหรับฝรั่งเขานะดอลหนึ่งก็อาจจะเหมือนบาทหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้เนี่ย 4.9 ดอลมันหลายบาทนะซึ่งไม่เอานะอ่ะเราก็ลองเปลี่ยน chain ดูนะครับถ้าเกิดปัญหานี้เนาะเนี่ยให้เรามาเช็คข้างล่างก่อนอ่ะลองดูซิ เป็น Binance Smart Chain นะครับปิ้งเฮ้ยเหลือดอลหนึ่งเฮ้ยเริ่มดีขึ้นนะน่าสนใจแต่ว่า เยอะไปไหมเยอะนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือขุดมาแล้วเนี่ย ขุดตั้งนานนะได้3ดอล จ่ายค่าธรรมเนียม1ดอลเหลืออยู่2ดอล หายไป 30% ซึ่งผมว่าไม่แนะนำนะครับบางคนแต่บางคืออย่างนี้ต้องเรียนผู้ชมแล้วกันนะอย่างนี้ว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยก็มีหลายหลายรูปแบบนะบางคนแรงขุดเยอะนะขุดมาได้ทีหนึ่งแสนแสนเหรียญเงี้ยขายทีละแสนเหรียญได้เงินมา1,000 ดอลสมมุตินะจ่ายค่าธรรมเนียม1ดอลเนี่ย มันนิดเดียวนะแต่ว่าบางคนเนี่ยขุดตั้งนานได้3ดอล จ่ายค่าธรรมเนียม1ดอลเท่ากันนะปรากฏว่าเหลืออยู่นิดหน่อยนะมันก็ถือว่าเยอะนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะผมเองก็ ทำเป็น how to ให้นะครับแต่ how to อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าค่าธรรมเนียมมันเรารู้สึกว่ามันแพงไปนะครับให้เราเปลี่ยนเหรียญนะเราไปหาเหรียญนะครับที่มีทั้งตัวนี้แล้วก็ BitKUB นะครับ ผม ก็ให้แนะนำให้มาเช็คใน BitKUB ก่อนนะครับใน BitKUB นะครับอันนี้ฝั่งทาง BitKUB นะครับทางคนรับนะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างคิดว่าค่าธรรมเนียมถูกๆนะครับก็แนะนำว่าไปซื้อเหรียญเล็กๆนะครับแล้วโอนมาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ XLM Stellar ตัวนี้เนี่ยก็ไม่แพงนะโดยทั่วไปนะครับที่เคยโอนเล่นกันเนี่ยก็จะเป็น Stellar นะครับเดี๋ยวลองกดฝากดูนะว่ามันมี network อะไรบ้างนะครับ XLM Network ของเขาเลยเรามาลองเช็คดูใน Gate นะครับว่า ใน Gate มันมี XLM ไหม ลองดูที่ ฝั่งต้นทางเห็นปะมันก็มี XLM อยู่นะครับ ไหนดูซิมี network อะไรบ้างใน network ก็มี XLM นะครับ ทีนี้ลองดูค่าโอน ค่า fee นะครับ อยู่ที่ 0.01 XLM เรียกว่าโคตรถูกนะเหรียญหนึ่ง3บาทนะครับ เนี่ยนะ ก็คือเอา100ไปหารนะครับ ประมาณ 3 สตางค์เท่านั้นเองนะครับ ให้เพื่อนๆนะ ไปทำการเอา US ที่ได้เมื่อกี้เนี่ยมาซื้อ XLM คืนกลับมานะครับ ก็ไปที่เทรดเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Spot นะครับ แล้วพิมพ์ว่า XLM นะครับ USDT ปิ้ง เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำการซื้อนะครับ โดยที่ใช้ตัวUS ที่เราได้เมื่อกี้มานะครับ ผมเองขอซื้อเป็นราคา Market เลยนะครับ คลิกเลือกไป 31 หรือเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีตังค์อยู่เท่าไหร่นะ ลองรูดตัวนี้นะครับ ไปเต็มที่นะ ดูซิว่ามันจะซื้อได้เท่าไหร่นะครับไออย่างของผมเมื่อกี้นะ ขายมาตีว่ากลมๆว่า 3 ดอลนะ ซื้อได้ประมาณสัก 31 XLM นะครับ ก็เราก็ทำการซื้อตรงนี้นะครับผมกด Market เลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ กดซื้อ 31 XLM นะครับ Order Fill เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้นะครับว่าเอ้ยเรามี XLM แล้วนะครับ ก็จะโดนค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะ ค่าธรรมเนียมการเทรดแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็ให้กลับมาที่เดิมนะ ไปที่ Wallet Management นะครับ ไปตรง Withdraw แล้วกันนะ ตรงที่เดิมเลยเนี่ยแหละนะ Wallet นะครับ ไป Withdraw on Chain นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเลือกเหรียญนะ เป็น XLM นะครับ ผมจะไปแบบรวดเร็วแล้วนะ ตอนนี้จะเป็นการโอนแล้ว Stellar นะครับ เหรียญตัวนี้นะ ให้ไปหา address ของปลายทางนะครับ ก็ให้เราไปที่พี่ Bitkub ของเรานะครับ Exchange อื่นทำคล้ายๆกันนะ เหมือนกันเลยนะครับ ไปที่ XLM นะ ก็คือไปที่ตัว wallet นะครับ เงินของฉัน เงินของฉันเลื่อนไปนะครับ ค้นหา XLM นะครับ ครั้งแรกๆอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ทำการฝากเหรียญนะ เพื่อจะเอาตัวเลขกระเป๋านะครับมานะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คือที่อยู่ของตัว XLM ของผมนะครับ กดคำว่าคัดลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็โยกกลับมาที่หน้าจอของ XLM อันนี้นะ ก็ทำการวางลงไป ปึ้ง อันนี้คือ address นะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมีคำเตือนอยู่นะครับ ท่านของ Bitkub นะ ไม่งั้นเนี่ยฝากเงินไม่เข้านะ ท่านจะต้องระบุ Memo Destination Tag เสมอเมื่อทำธุรกรรม ธุรกรรมอาจสูญหายหากไม่ระบุ Memo Destination Tag ก็คืออันล่างนี้นะ เนี่ย Memo อ่ะ คือตัวเลขอันนี้นะทำการคัดลอกนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตัวที่เราจะถอนนะ ก็คือ tag ตรงนี้นะ destination tag วางไปเรียบร้อย ใส่จำนวนนะเขาบอกว่าใส่จำนวนซะ เมื่อกี้นะครับ ผมเองขายออกมาทั้งสิ้นนะ31นะครับ31เหรียญนะครับ จริงๆมันเป็น 30.9 xxxx นะ ก็นั่นแหละ เอาเท่าที่เรามีนะครับแล้วเราก็จะโดนหักนะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ ถ้าเราใส่ 31 เนี่ย มันจะโดนหักค่า fee 0.01 นะครับ เราก็จะเหลือ XLM อยู่เท่านี้นะครับ อ่ะ ลองดูนะ กด next เลย ตึ้งนะครับ อ่ะ confirm ว่าจะถอนจริงๆนะจ๊ะ โอเค ทีนี้ก็ต้องกดยืนยันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ผมกด password ใส่ Google Authent ใส่ทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องระบบของ security นะครับไปแบบช้าๆนะครับ อันนี้นะ ก็ สำหรับมือใหม่ทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนไปเลยนะครับ ก็กดเข้าไปในเมลนะครับ แล้วก็ เอาโค้ดมาใส่นะครับเนี่ยครับ Gate ก็จะมี password ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ไปกรอกนะครับ อีเมลโค้ดนะครับ 246147 นะ แล้วก็ Google Authent นะครับ หลายขั้นตอนนะ ขึ้นกับ Security ที่เราเซตไว้นะครับ โอเค one password อีเมลโค้ดใส่ OTP Google Authent นะ กด confirm เลย ก็ verify นะว่าไม่ใช่ robot ก็ขั้นตอนมันจะยุ่งยากเพราะว่าอย่างนี้นะครับบางทีมีแฮกเกอร์อะไรเงี้ยเยอะนะครับ ก็อาจจะต้อง มีระบบป้องกันนิดนึงนะ นิดนึง โอเคเนี่ยนะ มันจะขึ้นว่า your request has been successful อะไรสักอย่างนะ แล้วก็จะมีอีเมลเข้านะครับว่าเฮ้ยมีการถอนนะเพื่อน คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะของ XLM นะครับ อันนี้นะขึ้น processing อยู่นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเงินมาเข้านะครับ ก็เราก็จะมี XLM มาอยู่ในตัว BitKub ของเรานะครับ ก็ระหว่างที่รอมัน process นะ ผมจะทวนขั้นตอนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะ ก็คือ หนึ่งเลยนะขั้นตอนเนี่ยมันจะเป็นการไปขายนะครับเหรียญที่เราขุดเข้ามาเนี่ย อาจจะใน Gate.io นะครับ ก็คือขายออกมาก่อนนะครับ ขายเป็น US หรือเป็นคู่อะไรก็ตามที่เว็บเทรดนั้นๆเนี่ยเขามีนะครับ เช่นอย่างในตัวอย่างที่ทำมาเนี่ยก็จะเป็นตัว USDT นะครับ ทีนี้เรามาเช็คดูนะว่าค่าโอน US เนี่ยแพงไหมนะครับ ก็คือต้องเช็คเทียบระหว่างตัว ของต้นทางกับปลายทางที่จะรับนะครับ ว่า network มันต้องตรงกันนะครับ ถัดมานะครับ พอเราเช็คดูถ้าค่าธรรมเนียมมันไม่เรียกว่า มันแพงไปนะ รับไม่ไหวนะ เราก็เปลี่ยนเหรียญนะ ก็คือขายเป็น US มาได้หนึ่งรอบนะ เราได้ US เรียบร้อยนะครับ ทีนี้วันนี้ตังเข้าแล้วแป๊บเดียวเลยนะ ทีนี้ถ้าเกิดได้ US มาเรียบร้อยเราไปซื้อเหรียญอื่นนะที่ค่าโอนมันถูกนะครับ อย่างในตัวอย่างก็คือ XLM นะครับไปซื้อ XLM แล้วก็ทำการโอน XLM เข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนนี้กันอยู่นะครับ ก็คือได้ XLM มาลอง refresh นะครับ กด refresh ทีหนึ่ง ซ่อนเหรียญที่ไม่มีเนี่ยนะครับ Stellar ก็มาแล้วนะครับ เรียบร้อยเนี่ย 30.99 นะครับ ทีนี้นะครับ 30.99 ได้เหรียญมาแล้วให้เราทำการเทรด คลิกเทรดด้านหลังนะครับ แล้วก็ขายเป็นเงินบาทนะครับ อันนี้คือเงินบาทที่ผมมีนะ อันนี้ยอด CLM ที่ผมได้รับมานะครับ ผมทำการขายเนี่ยก็เนี่ยที่ราคา 3.4 บาทเนี่ย ก็คือขายหมดเลยนะครับ ของ BitKUB นี่ Market Order มีอยู่นะครับ คลิก Market ก็ได้นะครับ ถ้าแบบเอาแบบไม่ปวดหัวนะ ไม่ต้องตั้งราคาออเดอร์รอนะครับ ก็ขายมันอย่างนี้เลยนะครับจำนวนที่ต้องขายทั้งหมดก็คลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วกดขายเลยตู้ม เรียบร้อยนะครับ ขาย 30 XLM นะครับ ไม่รู้ได้ตังค์เท่าไหร่นะ <laughs> ก็ลองคูณกันดูนะ น่าจะได้ประมาณ100กว่าบาทนั่นแหละนะครับ เรียบร้อย นี่คือเงินก็จะเป็น เงินบาทเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไปเช็คในบัตรเงินของเรานะครับ เนี่ยเงินของเราก็จะเพิ่มมากระจึงหนึ่งนะครับเพิ่มมาประมาณ100นะครับ XLM ของเราก็จะหายไปนะครับ เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆจะถอนออกมานะครับ ก็มาคลิกถอนเงินบาทออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของ BitKUB เนาะส่วนของอื่นๆเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ Binance ก็ไปเข้า P2P ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น how to แบบคร่าวๆนะครับ โอเคมาเพื่อนๆสรุปกันท้ายคลิปอย่างนี้นะครับ สรุปขอสรุปในสรุปและสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆต้องเช็คอย่างนี้นะครับหนึ่งเลยนะ เราไปขุดอะไรก็ตามมาอยู่ใน Exchange อันนึงที่แบบไม่รู้จักเลยเฮ้ยมันจะโอนเงินออกมายังไงนะครับ ให้เราตั้งสติก่อนนะครับ เราจะขายเหรียญอะไรให้เราคิดก่อน แล้วเราก็ไปดูนะครับใน Exchange นั้นๆนะที่เงินเราอยู่นะครับ เช่นในตัวอย่างนะเป็น Gate.io นะครับ เงินอยู่ใน Gate.io จะขาย Kaspa จำนวน 100 เหรียญนะครับ ขุดมาได้ 100 มันตัดจ่ายจาก Woolly Pully มา 100 เหรียญเรียบร้อยนะครับ ได้ 100 เหรียญมา คู่นะครับ ให้ไปดูคู่ก่อนนะครับว่า คู่ซื้อขายของ Kaspa มันคืออะไร คู่ในนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Kaspa USDT นะครับ ขายออกมาเป็น USDT แล้วมาเช็คดูว่าโอน USDT เนี่ยมันแพงหรือเปล่า ซึ่งในตัวอย่างนะทำไปให้แล้วนะมันแพงนะ ค่าธรรมเนียมการโอนเนี่ยอยู่ที่1ดอลลาร์โดยประมาณ ก็คือเอ้ย1ดอลลาร์ไหม1ดอลลาร์นั่นแหละนะ มันแพงมากนะครับ เราขายมาได้3ดอลโดนค่าธรรมเนียมไป1ดอลเหลืออยู่2ดอลอันนี้ไม่ควรนะ อย่าไปทำอย่างนี้นะ โดนหักไป 30%มันเยอะเกินไปนะครับให้เราทำการซื้อนะ ไปซื้อเหรียญที่มันเล็กๆนะครับ ค่าโอนถูกๆ ในตัวอย่างคือ XLM นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้ามันมี XLM นะไปซื้ออันเนี้ยผมโอนมาถูกนะเร็วถูกดีนะเร็วกว่า Bitcoin นะ <laughs> ถูกมาก ค่าธรรมเนียมโคตรถูกนะอ่ะทีนี้นะครับเราก็ซื้อ XLM เรียบร้อยเราก็ทำการโอน XLM มาแต่ว่าก็ต้องไปเช็คก่อนนะว่าไอตัวที่เราจะรับเหรียญเนี่ยมี XLM ไหมซึ่งโดยทั่วไปนะมักจะมีนะ XLM อยู่ในกระดานเทรดนะอย่างใน BitKUB มีนะใน Binance มีใน Satangpo ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่คิดว่าน่าจะมีนะมันต้องมีเหรียญที่โอนถูกๆนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเช็คกันดูนะว่า มันเป็นเหรียญไหนนะครับทีนี้ขั้นตอนสำคัญนะเวลาเราจะโอนนะพอเราเลือก XLM แล้วนะให้เราไปทำการซื้อ XLM ด้วยเงินที่เราขายเป็น US มาได้นะเอาเงินไปซื้อ XLM เสร็จแล้วก็โอน XLM กลับคืนเข้ามาใน Exchange นะครับเวลาโอนเนี่ยใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ XLM เนี่ยต้องใส่ destination tag นะครับต้องใส่ให้ครบแหละแล้วก็เช็ค network นะสมมุติว่าเพื่อนๆจะไปใช้เหรียญอื่นแล้วนะเริ่มคล่องเริ่มอะไรเงี้ยจะไปใช้เหรียญที่ไม่ใช่ XLM นะครับก็ให้ไปเช็ค network ก่อนนะว่า network มันตรงกันนะครับมันก็เป็น network เนี่ยมันก็เป็นเหมือนท่อนะถ้าให้ผมเรียกอ่ะมันก็คือท่อเชื่อมโยงกันถ้าเกิดท่อมันคนละท่อกันอ่ะมันใส่ไปนะโอนมาเงินมันไม่โชว์นะครับเงินมันมองไม่เห็นเพราะว่าอีกอันหนึ่งมันไม่ได้ support ไอ้ท่ออันนี้แล้วกันนะประมาณนี้นะโอเคคลิปนี้คงได้ไอเดียกันนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะยังไงถ้าใครถูกใจหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้โลกรู้นิดนึงนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม